สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดแม่นางปลื้มนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้เราก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชอบก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เจ็ด
ตัวเลขปรากฏบนผ้าสามสีเลยนะคะคุณผู้ชม
เลขสี่ ตัวนี้เหมือนครับจะเป็นเลขห้านะแต่เจ็ดสี่ชัดมาก
ใช่
เนี่ย หันหันหันหัวมาทางขวามือใช่นี่มองตรงๆก็เจ็ดสี่ห้าเลย เรียงกันเลยนะตัวเลขเรียงลงมาเลย
ใช่ใช่ตัวดำเนี่ย
ใช่ เจ็ดสี่ชัดมากอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นนะ เหมือนเก้าสี่มากเลยอะ
อืมมันก็มองไม่ได้เก้าสี่ก็ได้นี่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
ไม่
เก้าสี่
แต่เหมือนบางทีมองอีกมุมมันเหมือนกับห้าสี่นะ
ใช่ไหม
อืม
เก้าสี่ห้าสี่แล้วก็เจ็ดสี่
ที่ชัดๆเนาะ เลขขึ้น ตรงผ้าสามสีเลย
มาดูสิ
เหลือ ฝั่งนี้ก็มองเห็นเนี่ย
ชัดเจนมากเลย
อืม ชัดเลยอ่ะเป็นสีดำเลย
พี่ได้เลขอะไรบ้าง พี่อะ
ขออนุญาตย้ายไปจุดอื่นก่อนนะคะ
เจ็ดสี่ไง ผมก็เห็นเจ็ดสี่
เดี๋ยวเราไปส่องจุดอื่นกันค่ะ ส่องไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ เพื่อจะได้แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เห็นตัวไหนบ้างคะ
อืมสอง ไหน
นี่นี่นี่ สองลงคุณเชียร์แล้วก็เจ็ดห้าอยู่ข้างล่าง
เห็นได้เลขสอง
นี่ เห็นไหมเจ็ดห้า
ขออนุญาตทำภาพนิ่งให้ชมนะคะ จะได้สะดวกในการส่องนะคะ ตรงจุดนี้ มองเห็นเป็นเจ็ดห้านะคะ หรือจะเป็นสองห้าก็ได้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ เรามาสรุปตัวเลขกันเลยนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะ